ยังเหลืออยู่ในรถอีกนี่ทั้งนมทั้งอันนี้ของที่ยายมะลิไปเอาของแจกวันนี้ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวยายมะลิจะเอาไปแบ่งไปให้เพื่อนมั่งเพราะว่าหมู่บ้านของเพื่อนยายมะลิเขาไม่แจกแบบนี้มีแต่หมู่บ้านยายมะลิ โน่นดูสิคะทุกคน คนเดียวจะกินหมดแล้วเนี่ยเยอะแยะไปหมด <laughs> สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai Living in Guam USA ค่ะวันนี้เป็นวันที่ 21 หลังจากไต้ฝุ่นเข้านะคะทุกคน ตอนนี้บ้านยายมะลิก็มีแต่น้ำยังไม่มีไฟ แล้วก็วันนี้ยายมะลิสมัครที่ว่าให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเนาะ เขาก็เลยมี schedule จะออกมาเช็คบ้านยายมะลิว่าบ้านยายมะลิเสียหายอะไรมั่ง แล้วเขาจะให้เงินช่วยเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เขาก็เลยจะมาเช็คบ้านยายมะลิยายมะลิก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูว่ายายมะลิจะได้เงินกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเขาออกมาเขาก็จะมาดูถ้าเราเสียหายไม่เยอะเขาก็ไม่ให้นะคะทุกคนถ้าเสียหายเยอะเขาถึงจะให้ ยายมะลิก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กับเขาหรือเปล่า <laughs> แต่ก็สมัครไปแล้วเขาโทรมาแล้วว่า วันนี้เขาจะออกมาเช็คบ้านยายมะลิว่ามีอะไรเสียหายมั่งเขาจะให้เงินค่าเสียหายเท่าไหร่ชดใช้หรือว่าเงินช่วยเหลือเท่าไหร่เนาะ เขาก็เลยจะออกมาเช็ควันนี้ยายมะลิก็รอเขาอยู่ ที่จริงแล้ววันนี้ยายมะลิต้องไปซื้อน้ำมันมาใส่ไอ้ generator หรือเครื่องปั่นไฟยายมะลิเพราะว่าน้ำมันหมดแล้ว ก็เลยต้องรอเขาอยู่นี่ค่ะว่าเขาจะมาตอนไหนอะไรยังไง เขาบอก 11 โมงเช้า นี่ก็ใกล้ 11 โมงเช้าแล้วยังไม่มาเลย <laughs> ยายมะลิก็เลยต้องรอไปก่อนสำหรับภารกิจวันนี้ก็รอ โปรแกรมของเขาก็เรียก FEMA โปรแกรมที่เขาจะมาช่วยเหลือนะคะทุกคนนั่นแหละเขาเรียก FEMA นั่นคือโปรแกรมที่จะช่วยเหลือคนที่ว่า บ้านพังหรือว่าของเสียหายหลังจากไต้ฝุ่น แต่เราสมัครไปเขาจะออกมาเช็คก่อนว่าเขาจะมาดูก่อนว่า ของเราเสียหายมากน้อยแค่ไหน นั่นคือโปรแกรมของเขาพอหลังจากเขามาเช็คยายมะลิก็จะพาทุกคนไปตามหาน้ำมันเช่นเคยนะคะ ทุกคนนี้ก็ผ่านไป 21 วัน ยายมะลิก็ยังใช้เครื่องปั่นไฟเหมือนเดิม <laughs> ไฟยังไม่มาเลย ร้านยายมะลิก็ยังเปิดไม่ได้ ลูกค้าก็โทรมาเต็มบางทีลูกค้าก็มาจอดหน้าร้าน ก็สงสารลูกค้าเหมือนกัน ลูกค้าบอกว่ามะลิเมื่อไหร่เธอจะเปิดร้านฉันคิดถึงอาหารเธอ <laughs> ก็เลยบอกว่าฉันก็คิดถึง การทำกับข้าวให้พวกเธอกินเหมือนกันเนี่ย เพราะว่ามันผ่านมาเป็น2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้เปิดร้านเลย และตอนนี้ผักเผือกยายมะลิก็ไปกับไต้ฝุ่นหมดแล้วไม่รู้ว่าเปิดร้านนี่จะมีอะไรขายมั่ง <laughs> โอเคค่ะ แล้วเราก็จะรอคนที่เขาจะมาเช็ค โปรแกรม FEMA ที่จะมาช่วยยายมะลิต่อไปนะคะยายมะลิก็จะถ่ายให้ดูว่าเขามาเช็คแล้วเป็นยังไงมั่งหรืออะไรยังไง โอเคค่ะ ถ้าเขาให้ถ่ายยายมะลิจะถ่ายให้ดูแต่เขาไม่ถ่ายเดี๋ยวยายมะลิจะมานั่งเล่าให้ฟังนะคะว่าเขามาเช็คแล้วเขา ว่าอย่างไรมั่งจะช่วยหรือไม่ช่วยอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนเนาะ มาค่ะทุกคน ระหว่างที่รอเขามาตรวจบ้านหรือมาเช็คบ้าน เราก็จะมาทำงานดีกว่า <laughs> คือต้นกล้วยไม้ของยายมะลิที่ห้อยอยู่ข้างบนตรงนี้เห็นไหมคะห้อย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 ยายมะลิก็ลงมา พอยายมะลิลงมาตอนไต้ฝุ่นนะคะ ทุกคนยายมะลิก็เลยคิดว่า คงไม่เอาขึ้นไปแขวนแล้ว <laughs> เพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าเวลาไต้ฝุ่นมายายมะลิก็ต้องขนขึ้นขนลงนี่ค่ะทุกคนกล้วยไม้ของยายมะลิก็จะวางอยู่กับพื้นแบบนี้ แล้วก็กองกองกันแบบนี้ตอนไต้ฝุ่นมามันรีบเนาะเก็บของ ยายมะลิก็จะกองกองไว้แบบนี้ยายมะลิก็เลยจะมา ทำความสะอาดแล้วก็หรือว่ามันจะมีต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาแซมกับเขาเนาะแล้วก็ ตัดตกแต่ง แล้วยายมะลิก็จะวางไว้กับพื้นหาที่สวยๆมาตั้งเนาะ นั่นคือ plan ของยายมะลิตอนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาทำกล้วยไม้กันเลยค่ะวันนี้เขาก็จะมีต้นเนี้ยแซมขึ้นมา ยายมะลิก็จะทำความสะอาดแล้วก็เอาต้นเนี้ยออกให้เขาแล้วยายมะลิก็จะหาที่ตั้งสวยๆเนาะ ไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกต้นผักกูดเหรอมันชอบขึ้นกับกล้วยไม้ยายมะลิเขาบอกว่าถ้าเราไม่เอาเขาออก ต้นนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวยายมะลิจะให้ดู ต้นเนี้ยถ้าไม่เอาเขาออก มันก็จะทำให้กล้วยไม้เราตายได้ เราก็ต้องเวลาเขาแซมขึ้นมาเราก็ต้องเอาออก จากกล้วยไม้ของเราออกนะคะ ทุกคน กิ่งแห้งๆนี้ยายมะลิก็จะตัดตกแต่ง ให้เขาสวยงาม ต้นนี้นี่กำลังจะออกดอกใหม่อีกแล้ว อุตส่าห์จะออกดอกนะเนี่ยไม่ธรรมดา อุตส่าห์ไต้ฝุ่นมา ว่าจะแฝนเขาใหม่แต่ว่าคิดไปคิดมาถ้าไต้ฝุ่นมาอีกก็ต้อง ยกขึ้นยกลง ก็เลยเปลี่ยนใจ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจ ไว้ข้างล่างดีกว่า ต้นนี้พี่เจน ที่เขาย้ายไปฮาวายเนาะอันเนี้ยเขามาให้ก่อนที่เขาจะย้ายไปฮาวายนะเนี่ยสีเนี้ยเนี่ย สีชมพูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกดอกแล้วอุตส่าห์ มีพายุยังออกดอกให้นะคะเนี่ย ยายมะลิถ้ามีเปลือกกล้วยเปลือกอะไรเขาจะชอบกล้วยไม้เขาจะชอบแค่เวลาเรากินกล้วยสุกนะ เราก็แค่เอาเปลือกกล้วยมาวางใส่เขา ก็จะเป็นปุ๋ยให้เขาแล้วเขาก็จะงามแค่นั้นเองกล้วยไม้ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมาย ดูแลง่าย ยายมะลิถึงชอบ อะไรที่แบบว่าดูแลง่ายยายมะลิไม่ค่อยมีเวลา ยายมะลิเป็นคนงานเยอะ <laughs> ตอนแรกไม่มีแดดตอนนี้มีแดดละ วันนี้อากาศร้อนมากแล้วไม่มีลมด้วยวันนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ลมไม่มีแต่ร้อนทุกวันมีลมวันนี้ไม่มีลม ตอนแรกไม่มีแดดออกมานั่งข้างนอก ตอนนี้มีแดดละ ไม่ค่อยจะกวนเท่าไหร่ <laughs> ค่อยจะกวนเท่าไหร่เลย อากาศเนี่ย ไปแล้วค่ะทุกคนเขามาเช็คแล้วเขาก็ไปแล้ว <laughs> ยายมะลิไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เขามาเช็คนะคะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกว่าเป็นงานราชการ เขาไม่ถ่ายก็เลยถ่ายไม่ได้ เขาบอกว่าเขา cover เขาจ่ายให้เฉพาะแบบว่า บ้านที่แบบว่าพังหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคน ถ้าบ้านไม่พังเขาไม่จ่าย บ้านยายมะลิก็มีแต่ที่เก็บของที่พังอ่ะแล้วก็พวก เต็นท์พวกอะไรที่พัง อันนี้สงสัยยายมะลิไม่ได้ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะได้เงินช่วยเหลือสักหน่อยคงไม่ได้ค่ะทุกคนไม่มีความหวังอะไรเลย <laughs> ตอนนี้โอ้เซ็งเลยเอ้ย แล้วมีอะไรช่วยเหลือมั่งเนี่ยไม่มีอะไรช่วยเหลือเลย <laughs> ได้แต่หวังเขาบอกว่าหวังว่า เขาคง approve เธอ ให้เงินเธอมาช่วยเหลือเธอบ้างนิดหน่อยยายมะลิก็บอกว่าฉันก็หวังว่าแบบนั้นแหละว่าพวกเธอจะได้ช่วยเหลือฉันมั่งเพราะว่าตอนนี้บ้านฉันเสียหายเนี่ยข้าวของพังหมดเลย แล้วก็ อาหารในตู้เย็น ก็เสียหายเพราะว่า3วันแรกหาน้ำมันไม่ได้มันก็เน่าเนาะอาหารมันก็เน่าหรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็อย่างเมมะลิไม่มีไฟเขาก็บอกว่าเธอจะไปนอนโรงแรมไหมเขาจ่ายอะไรเงี้ยบอกเนี่ยไม่บอกว่าไม่ไปเพราะไม่อยากไปเพราะว่าห่วงของเนาะเพราะว่าตอนนี้ขโมยออกเยอะออกแบบว่า ตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็เลยไม่อยากไป ถ้าเราไปนอนโรงแรมเนี่ยเขาก็จ่ายให้2 คืนแรกถ้าเราอยากจะอยู่ต่อจ่ายเองอะไรวะ <laughs> แค่2 คืนโอ้ยเนี่ยว่าไม่นอนร้อนอยู่บ้านมาตั้ง2 อาทิตย์แล้วก็ช่างมันเถอะก็นอนร้อนต่อไป <laughs> ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงตอนนี้บ้านเยมาเรีย เขามาเช็คแล้วคงไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> แต่ก็มีหวังนะคะเขาบอกว่าฉันหวังว่าเขาคงเอาปุ๊บเพราะว่าเวลาเขามาเขาเช็คเขาก็กดกดกดเข้าไปในคอมเขาแล้วก็จะมีหัวหน้าเขาอีกทีนึงมาเช็คว่าเป็นสมควรจ่ายหรือไม่สมควรจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขาบอกว่า10 วัน 10 วันถ้าไม่ได้เขาไม่ส่งจดหมายมาบอกหรืออะไรมาบอกให้โทรไปหาเขา <laughs> ช่างมันเถอะค่ะทุกคน โทรไปเขาไม่อัพรูปเราก็ไม่จะว่าไงเราไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> ทำใจแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะมันเป็นภัยธรรมชาติ ของมันเสียหายไปไม่ตายก็หาใหม่เนาะ <laughs> ไม่ตายก็หาใหม่เอาขอให้เรายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ เรามีร่างกายที่แข็งแรงก็ทำงานหาเอาใหม่ซื้อเอาใหม่ของที่มันเสียหายไป แค่นี้ก็จบค่ะยายมะลิไม่อยากคิดมากคิดมากแล้วก็ปวดหัวเครียดเนาะไม่ต้องเครียดในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ทำใจให้สบายไม่อยากเครียดไม่อยากปวดหัวเดี๋ยวไม่สบายเนาะโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ที่เขามาเช็คบ้านยายมะลิก็มาเล่าให้ฟัง ภารกิจต่อไปของยายมะลิก็คือไปหาซื้อน้ำมัน มาใส่เครื่องปั่นไฟยายมะลิก็บอกเขานะ ว่าเนี่ยฉันต้องซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องปั่นไฟฉันทุกวันเนี่ยฉันเสียเงินไปตั้งเยอะแล้วเพราะว่าทั้งหมดมัน 21 วันแล้วตั้งแต่ไต้ฝุ่นยายมะลิก็บอกเขา ฉันก็หวังว่าพวกเธอก็คงจะช่วยเหลือฉันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่า hopefully หวังว่าเขาคงช่วยเหลือเธอ โอเค <laughs> ได้แต่หวัง <laughs> หวังลมๆแรงๆค่ะทุกคนอันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกว่าที่ mayor หรือที่ทำการราชการในหมู่บ้านเนี่ย เขาแจกข้าวสารอาหารแห้งอีกแล้ว เดี๋ยวยายมะลิเจ้าจะไปรับของแจกกับเขา <laughs> เอาไปให้เพื่อนไม่ใช่ว่าให้ตัวเองกินนะ เอาไปให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านน้องแนนอ่ะ พ่อปู่เนาะ พี่มีอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออยายมะลิก็เอาไปให้เขาอ่ะจะไปให้เขากิน ให้พ่อน้องแนนกินให้พ่อปู่น้องแนนกิน ดีกว่าทิ้งเนาะเอาไปให้เขากิน ซื้อก็แพงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้อะไรก็แพงไปกันเลยค่ะ ไปรับของแจกดีกว่าเนาะสบายใจดี <laughs> มาถึงที่แล้วค่ะทุกคนมารับของแจก Hi.
How many do you want?
What do you mean?
We're giving out commodities.
Uh-huh.
So we have sets. How many sets do you need? Just one or two families?
I have two family.
Okay, so we'll give you two. Do you want it in the back or in the back seat?
Yeah, sure. Just put in here, in the back seat here. เราก็ได้ของเยอะเลยค่ะทุกคน โอ้ เราได้ของเยอะเลย <laughs> บอกมันสอง family เลยแล้วจะไปให้น้องแนน โอ้โห หนักรถเลย <laughs> ของเต็มรถ <laughs> ไม่ได้ถามบ้านเลขที่ด้วย โอ้ น่ารัก โอ้ ได้ของเต็มรถเลยค่ะทุกคน ไปรับของแจกมา นี่ค่ะทุกคน ดูยายมะลิได้ของมา ที่เขาแจก เต็มรถไม่รู้อะไรมั่ง อันนี้ยายมะลิยังไม่ได้ดูเลย ดู ยายมะลิก็มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก็ยังเข้าแถวเหมือนเดิม ยายมะลินึกว่าไม่มีแถวแล้วดู ปูนปั๊มน้ำมันอยู่คันสุดท้าย ดู ยังมีแถวอยู่นึกว่าเลิกก็ แต่แถวก็ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่เหมือนตอนวันสองวันแรกโอ้แถวยาวเป็น 4-5 กิโล แต่ว่าวันนี้แถวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ แค่อยู่ข้างหน้าปั๊มเนาะ ก็โอเคอยู่วันนี้ ตอนนี้ยายมะลิก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ไปซื้อน้ำมัน ไปรับของแจกเนี่ยถังน้ำมันยายมะลิก็จะเป็นแบบนี้ ไปซื้อมาถังแบบนี้ได้ยายมะลิได้มาถังใหญ่นี่สองถังแล้วก็ถังเล็กสองถัง ก็จะมาใส่เครื่องปั่นของเราเลยค่ะนี่ เครื่องปั่นของเรายายมะลิก็ครอบแบบนี้ไว้ เพราะว่ารู้ไหมประเดี๋ยวฝนตกประเดี๋ยวแดดออกยายมะลิก็เลยหาที่ครอบเขาไว้ <laughs> นี่คือยายมะลิก็ทำสไตล์ยายมะลิแบบง่ายๆเนาะดูสิคะทุกคนของที่เขาแจกเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น vegetable soup ผักซุปต้มผักของฝรั่ง แล้วก็จะนี้ก็มีถั่วดำถั่วแดง อันนี้คือนมพนมแล้วก็เราก็ผสมน้ำกินอันนี้นั่นคือนม ส่วนหลังนี้ก็จะเป็นอาหารแห้งแบบนี้ค่ะทุกคน มีพวกขนมปัง มีเนื้อ มีขนม มีอะไรอยู่ในนี้นี่ เต็มเลยแล้วในนี้ก็จะมีน้ำ อันนี้น้ำนะคะทุกคน น้ำได้มา3เคส ไอ้ที่ยายมะลิเปิดให้ดูตะกี้เนี่ยเหมือนกัน อันนี้ได้มา2ลัง นี่ค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวยังเหลืออยู่ในรถอีก นี่ทั้งนมทั้งอันนี้ของที่ยายมะลิไปเอาของแจกวันนี้ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวยายมะลิจะเอาไปแบ่งไปให้เพื่อนมั่ง เพราะว่าหมู่บ้านของเพื่อนยายมะลิเขาไม่แจกแบบนี้ มีแต่หมู่บ้านยายมะลิ คนเดียวจะกินหมดแล้วเนี่ยเยอะแยะไปหมด <laughs> โอเคค่ะสำหรับภารกิจวันนี้ยายมะลิทำทั้งวันตอนนี้ก็เย็นแล้ว ก็พาทุกคนทำหลายอย่างเลยวันนี้ <laughs> ตื่นขึ้นมายุงเยอะๆตอนนี้ค่ะทุกคนยุงเยอะมากตัวใหญ่ๆยายมะลิก็ไปเอารับบริจาคของกับเขานู่นเต็มไปหมดกินไม่หวาดไม่ไหวก็เลยต้องเอาไปให้เพื่อนๆด้วยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็จะไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะลิต่อสู้กับไต้ฝุ่นครั้งนี้ไปให้ได้นะคะทุกคนไฟก็ยังไม่มีมีแต่น้ำ <laughs> น้ำก็มีแค่วันเดียว แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะจะได้อัปเดตชีวิตยายมะลิด้วยว่าวันวันหนึ่งยายมะลิทำอะไรหลังจากไต้ฝุ่นไม่มีน้ำไม่มีไฟ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ